ติดตามข่าวสารและความบันเทิงได้ใน Dailynews Live_TH นะคะ อย่าลืม Subscribe เยอะๆกันนะ
เรื่องโซเชียลมีเดียนะครับที่เป็นประเด็นร้อนอยู่พอสมควรนะฮะคุณแม่คนหนึ่งครับเอาจดหมายที่ลูกเขียนด้วยลายมือนะ
ครับผม ครับ
มาโพสต์ลงใน สื่อสังคมออนไลน์
ฮะ
แล้วก็ให้เรียกว่าชาวโซเชียลเนี่ยช่วยกันคอมเมนต์ช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อย
อืมอืม
นะฮะ เรื่องของเรื่องก็คืออย่างนี้ครับคุณแม่เขาตกใจมากนะฮะ
ครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยได้ตักเตือนลูกสาววัย 11 ขวบเขาเป็นลูกเป็นแม่แท้ๆกันนะไม่ใช่ลูกเลี้ยงนะ
อ่าอ่า เหรอฮะ
11 ขวบครับบอกว่าลูกอย่าไปเล่นมือถือตอนดึกๆนะเพราะว่าเห็นเนี่ยลูกชอบเล่นมือถือมากแล้วก็ติดมาก
ครับครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็พอดึกๆตอนนอนปิดไฟเนี่ยมันจะทำให้เสียสายตาไงบางคนต้องตัดแว่นตั้งแต่วัยเด็กเนี่ยนะก็เตือนไงเป็นเรื่องปกตินอนดึกด้วยก็ตื่นสายไปเรียนก็อาจจะสายอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็เรียกว่าติดพันกันไปหมดอะ
ครับ อันนี้ อืม นี่เป็นปัญหาสังคม
ถูกต้อง
ระดับหนึ่งเลยนะ
แม่เขาก็เลยเตือน
อ่า
นะฮะปรากฏว่า ลูกคนนี้ครับลูกสาวนะ 11 ขวบ
ครับ
อายุ11ขวบอะ
11 นะ
เขียนจดหมายมา
ฮะ
แล้วก็เหมือนมาวางให้แม่ดู แม่เห็นแล้วก็ตกใจ
อืม
น้ำตาตกใน
อืม
อืม
นะฮะไม่รู้จะทำยังไง
อืม
นะฮะ ในข้อความในจดหมายเขียนว่าอย่างนี้ครับผมก็จะอ่านให้ชัดเจนเลยนะ
ครับผม
อืม
แม่เป็นเฮียอะไร
อืม
นะ
ครับ
อะไรก็ไม่อะไรก็ติ
ครับ
อืม
มึงเป็นเฮียอะไร
อืม
อ่า
กูถามมึงดิ
อืม
แม่คนอื่นอ่ะเขาไม่ติเหมือนมึงหรอก
อืม
ถ้าเป็นไปได้นะกูไม่น่าเกิดมาเป็นลูกมึงเลย
อืม
นี่กูอดทนไว้นะ
อืม
อย่าให้กูทนไม่ไหวกูพูดจริงทำจริงนะ
อืม
โอ้โหครับนี่ฮะจดหมายที่เห็นเนี่ยฮะ คุณแม่คนนี้ก็เอามาโพสต์แล้วก็ ขอความคิดเห็นนะฮะปรากฏว่าใน เพื่อนในสังคมออนไลน์โอ้โหเรียกว่าให้ความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์กันกระหน่ำเลย
อืม ครับผม
นะ
โอ้โห
ส่วนใหญ่เนี่ยก็บอกว่า
ต้องตำหนิกันแหละอืม
ตำหนินะฮะคุณแม่เขาก็บอกว่าพูดดีๆแล้วเตือนแล้วก็ไม่ฟังที่คุณแม่ก็โพสต์เนี่ยนะเขาบอกว่ากลางคืน
ตำหนิ
4-5 ทุ่มปิดไฟแล้วยังแอบเล่นมือถืออยู่
อืม
พอแม่จะเก็บมือถือไม่ให้เล่นก็อาละวาดตะโกนใส่แม่พอแม่ตีก็มาเขียนกระดาษใส่แบบนี้แหละค่ะถ้าเป็นแบบนี้ควรทำไงดีคะ
อืม
ขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะแล้วก็ข้อความอย่างที่ผมอ่านให้
อืม
โอ้โหเยอะมากเลย
ฟังเมื่อกี้ บางคนก็บอกว่าคุณแม่ใจเย็นๆนะ
อืม
inbox มาปรึกษากันนะลูกของดิฉันลูกของผมก็เคยเป็นอย่างนี้แต่ว่าก็สามารถผ่านไปได้ดีนะบางคนบอกว่าให้คุณแม่เนี่ยไปปรึกษาจิตแพทย์เลย
อืม อืมครับ
นะเขามองว่าน้องคนนี้อาจจะป่วยนะ อย่างนั้นเลย
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้จดหมายนี่เขาเขียนเอาไว้แล้วเขาเขียนไว้ที่ตัวเองหรือว่าเขา
วาง
เก็บเอามายื่นให้แม่
เขียนให้แม่เลย
โอ้โอ้เขียนเสร็จแล้วก็ให้แม่อย่างเงี้ยเลยเหรอโอ้ถ้างั้นถือว่าแบบ น่าจะต้อง
มันเหมือนกับความ
มีอาการแล้ว
ละอายชั่วกลัวบาปมันไม่มีอ่ะ
มันไม่มีเลยนะ
ไหมครับ
เออ
นี่ฮะ
ถ้าเรียนอยู่นี่คุณครูผมว่าคุณครูต้องใส่ใจนิดนึงนะเด็ก
บางคนก็บอกว่าโอ้โหพอเห็นแล้ว
ผมว่าต้องทางครอบครัวอย่าไปโยนให้คุณครู
ไม่ต้องทั้งหมด
อ่า
ว่าสิ่งแวดล้อมเป็นยังไงอะไรคือให้นักจิตวิทยาเป็นคนวิเคราะห์แล้วก็ เยียวยารักษาดีกว่าเพราะว่าผมว่าอย่างนี้มันดูมันสังคมไทยด้วยนะมันไม่เหมาะ
นะ คือโลกออนไลน์เนี่ยโซเชียลมีเดียก็ต้องยอมรับว่าโอ้โหเรื่องดีมีเยอะมาก
อืม มันมีทั้งคุณและโทษแหละ
ครับ
นะแล้วคือความรวดเร็วความรู้ต่างๆศัพท์วิทยาต่างๆมันอยู่ในนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ค้นหากันง่ายมาก
ทุกอย่าง ครับครับ อ่า อืม อืม
แต่ว่าเรื่องโทษอย่างที่บอกเนี่ยเรื่องปัญหาเนี่ยก็เกิดขึ้น
อืม อืม
ทำให้เด็กคนนึงสามารถพูดจาอะไรได้เพราะว่าในโซเชียลมีเดียเนี่ยเราไม่สามารถควบคุมได้ไง
อืมใช่
ไปเจอคำอะไรอะไรทุกอย่างเนี่ยมันกลายเป็นว่าเนี่ยเกิดปัญหาสังคมขึ้นมาอย่างเงี้ย
อิทธิพล อย่างคำเขียนนี่ก็คือผมมองเป็นอิทธิพลของโซเชียลเหมือนกัน
อืม อืม
ดูเด็กเด็กอายุ
แม่นี่แทบจะ
อืม
10 11ปีสามารถเขียนข้อความแล้วมันสะท้อนถึงเนี่ยเป็นสื่อออกมาจากโซเชียลนะ
เขียนอย่างนี้นะ
หรือเขาเห็นคำว่ากูมึงนี่เป็นเรื่องปกติไปแล้ว
โอ้โหก็
ก็มันก็ไม่มันอยู่ที่ว่าได้ผ่านการอบรมสั่งสอนมาแค่ไหนอะว่า
เออ
จะ อย่างผมเนี่ย ในชีวิตผมก็ไม่ใช้นะ
อืม
ชีวิตคุณก็ใช้เอาพูดง่ายๆแต่มันใช้กับใครล่ะ
อืม ใช้กับเพื่อน
มันอยู่ มันอยู่ที่ว่ากาลเทศะว่าใช่
เพื่อนสนิทใช้กับ
เออ เราจะพูดกับพ่อแม่อย่างนี้ไหมล่ะ
ไม่มีอ่ะ
ไม่นะเออมันอยู่ที่การอบรมสั่งสอนซะมากกว่า
เนี่ยมันบางทีก็ย้อนกลับไปที่ตัวพ่อแม่อีก
และที่สำคัญนะไอเด็กที่มันเล่น4-5 ทุ่มไม่นอนไม่อะไรเงี้ย มันกลายเป็นว่าการใช้มือถือเนี่ยมันเป็นการใช้เพื่อความบันเทิงซะส่วนใหญ่
อืม
แม่เขาถึงไม่อยากให้ใช้คือถ้าลูกเปิด
อืม
Google ดูความรู้สาระอะไรเงี้ยมันก็อีกทรงหนึ่งเออมันก็เอออ๋อดีลูกอ๋อเรียนภาษาจีนจากกูอะไรอย่างงี้เหรออะไรเงี้ย
เออ เออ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  เออ แต่บางคน
เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
ก็อีก อันเนี้ยเพื่อความบันเทิงบันเทิงล้วน
ก็แชทดูเฟซดูอะไรไป
อันนี้จะมีเกมลักษณะจะมีเกมการโต้ตอบกัน
ๆใช่
มีเกมอีกเราก็ไม่รู้ว่าน้องก็เล่นอะไรนะแต่ว่าเนี่ยมันก็ดึกดื่นแล้วแม่เขาก็เตือนไง
อ่า ใช่ใช่ ใช่
เนี่ยแล้วพอเกิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาก็มาโพสต์เนี่ยโอ้โห
มันก็ต้องเตือนลูกผมก็เป็นแต่ว่า ผมก็ ใช้วิธีการสอนอบรมมันต้องมีไง
หมายถึงลูกคุณก็ด่าคุณเนี่ยเหรอ
อ๋ออ๋อไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับ
อ๋อหมายถึงว่าเล่น มือถือ
มันติดเด็กติดมือถือเนี่ยมันเป็นปัญหา
อ๋อ ผมตกใจนึกว่าลูกคุณก็ด่าคุณ
ในเกมมันจะมีเสียงโต้ตอบ
ไม่
ในเกมที่จะมีเล่นเสียงโต้ตอบกันมีนะ
มีพูดคุยกันได้
พูดคุยกันได้และคำพูดคุยเนี่ยมันจะเป็น
นี่ไงนี่ไง
ระหว่างเด็กกับเด็กซึ่งมันก็ใช้
อ่ะ
อืม
คำพูดลักษณะนี้เดะเลย
ก็ดูไว้เป็นอุทาหรณ์กันแล้วกัน
ก็อยู่ที่เราสอนว่าเอ้ยนอกจาก
ใช่ใช่ใช่
เรื่องบันเทิงแล้วนะลูกไอเนี่ยมันยังมีประโยชน์เรื่องอื่นด้วย ผมก็สอนว่าเอ้ยเนี่ยถ้าเราแปลอันนี้ไม่ได้หรือว่าเราอย่างนี้เราก็ใช้ตรงนี้นะลูกแอปนี้นั่นอะไรเงี้ย
อืม เออ เออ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 
ความรู้เพิ่มเติม
มันอยู่ที่เราสอน
เออเนี่ยฮะ
แต่ว่าถ้าอย่างที่ถ้าเด็กออกอาการอย่างเงี้ยผมว่าปรึกษา นักจิตแพทย์จะดีกว่า
นะให้เขาเยียวยาไปก่อนแล้วก็วิธีทำยังไง
อืม อืม อืม
นะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอ่ะฝากไว้ก็แล้วกันนะครับ
ครับผม